ถ้ำเขาหลวง ถ้ำเขาหลวง มาเบิ่งถ้ำเขาหลวง เพชรบุรีทุกคน ง่ายๆ สบายๆ อามาชิกุ <laughs> มาเที่ยววันถ้ำเขาหลวงในมื้อตรุษจีนนะ คนคือบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ อ๋อ อ๋อ มื้อนี้มื้อไหว้ มื้ออื่นมื้อเที่ยวพู้นล่ะ มื้ออื่นจั่งคนจั่งสิหลาย อยู่ทางเข้าถ้ำ มื้อนี้คนคือสิบ่หลายดอก ดีกัน ดีคือเหมือนกัน คนไม่เยอะปีนี้วันเนี้ย ดูเอา คนสู้ชีวิต เบิ่งความลึกของถ้ำนี่เนาะ ถ้ำเขาหลวงเพชรบุรี มีใบไม้หล่นนำให้เบิ่ง มีใบไม้หล่นเบิ่งงามๆ ค่อยๆย่างลงเด้อพี่น้อง มันชันชัน มัน ความงามของถ้ำเขาหลวง ความงาม งามอีหลีพี่น้องเบิ่งหินย้อยไหม เบิ่งหินย้อย ห้องโถงใหญ่ นี่ห้องโถงใหญ่ของมีพระพุทธรูป แสงส่องมาจากเอ่อข้างเทิงอ่ะ ข้างบนอ่ะ เสียงคนมาเที่ยวก็เว้ากันแตกแซวซะอยู่พี่น้อง แต่มื้อนี้บ่หลายก็จั่งที่บอกแต่ละมื้ออื่นเป็นมื้อตรุษจีน มื้อนี้เป็นบันทึกไว้มื้อนี้คือวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้ออื่นมื้อตรุษจีน คนสิเที่ยวกันมื้ออื่นพู้นล่ะพี่น้อง เบิ่งพระรูปปางไสยาสน์ งามหม้องนี้เลยพี่น้อง งามหม้องไอ้หินย้อยนี่แหละ เบิ่งพี่น้อง อ่า ส่ำนี้เด้อครับผม อี พี เนี่ย เอาส่ำนี้แหละครับผม